สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ป้าถ้ำสิพามาแกงขี้เหล็กเนาะพี่น้องเนาะมากินแกงขี้เหล็กนำกันเด้อมื้อนี้ได้ขี้เหล็กมาแต่บ้านนี่เครื่อง เครื่องแกงก็สิมีข่าตะไคร้ใบบักกูดแล้วก็กระชายเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บักพริกหอมกระเทียมพี่น้องอืมส่วนผสมของป้าถ้ำมาแซ่บๆนำกันพี่น้องแซ่บแท้แน่นอนมื้อนี้นี่บ้านพี่น้องเฮ็ดจั่งซี้บ่น้อนี่เฮ็ดนี่มาทำเวลาแกงขี้เหล็กก็สิใส่จั่งซี้ล่ะค่ะนี่มีไข่มดแดงนำดาโก้ยกลับบ้านไปได้ไข่มดแดงมายายแหย่ไข่มดแดงมาให้แกงใส่ขี้เหล็กแซ่บๆพี่น้องแซ่บๆนำกันมื้อนี้เนี่ยค่ะไปเฮาก็มาปรุงรสนะพี่น้องเนาะเนี่ยใส่แป้งนัวลงไปนิดหนึ่งเนี่ยแล้วก็น้ำปลาร้าพี่น้องแซ่บแท้แน่นอนพี่น้องไข่มดแดงไข่มดแดงยายอันนี้มาให้แล้วเรียบร้อยเฮ็ดสูตรลาวๆบ้านเฮาพี่น้องสูตรลาวๆบ้านเฮาแซ่บแท้แน่นอนใส่หอมผักบัวพี่น้องผักชีลาวบ้านเฮานี่พี่น้องใส่เข้าไปต้มจืดหลายก็บ่แซ่บเด้อพี่น้องเอาสีมันขมๆนิดๆหนึ่งน้องเดือดแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ยเดือดแล้วไข่มดแดงพี่น้องเบิ่งไข่มดแดงเด้อแซ่บๆพี่น้องแซ่บๆมึงแซ่บแท้แน่นอนพี่น้องอย่ามันจืดหลายถ้าจืดหลายมันก็บ่แซ่บ อือหือ พอดีพอดีพี่น้อง ตุ้ยกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไหมพี่น้องข้าวเหนียวไหมฮ้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ เดี๋ยวป้าถามตักขึ้นให้เบิ่ง เบิ่งเนี่ยโอ้เบิ่งไข่มดแดงเนี่ย น่ากินบ่พี่น้อง แซ่บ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 นำกัน โอ้ยบรรยากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาฮ้อนบ่น้อนี่เนาะ กรุงเทพฮ้อนหลายพี่น้อง เบิ่งพุ่นน่ะ บรรยากาศรอบๆพี่น้อง อากาศฮ้อนแฮง เอ้ยอากาศของกรุงเทพพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแต่หม้องใดก็ฮ้อนเบิด เนี่ยป้าถามสินึ่งข้าว นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง เหนียวฮ้อนๆเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำป้าถามเด้อ ฮ้อนแฮงพี่น้อง สุกแล้วสุกแล้ว ตาม ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ป้า ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ เนี่ย เบิ่ง ดาบกล้วยแล้วไปเอา บักกล้วยมาแต่สวนลาว เอาไว้ถ้ากินพี่น้องเอ้ยบ่ต้องซื้อเพิ่นซื้อก็แพง ขอขอบคุณหลายๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ